สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หามไผ่ พงศธรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เข้าโรงพยาบาลด่วนหลังเกิดอุบัติเหตุ เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับไผ่ พงศธรหรือพงศธรศรีจันทร์ค่ะ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชายชาวไทย สังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์เจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่ พงศธรนั้นเป็นผู้ที่สู้ชีวิต เนื่องจากในวัยเด็กเกิดในครอบครัวที่ยากจนต้องออกไปหาทำงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่ เนื่องจากเสียคุณพ่อไป จึงต้องหาเงินมาเรียนด้วยตัวเอง โดยการไปรับจ้างแบกเครื่องเสียง เป็นหางเครื่อง เป็นหนุ่มโรงงานและงานลำวงหมอลำ และรำขอข้าว พอจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็จำเป็นต้องเดินทางมาทำงานในกรุงเทพมหานคร เนื่องจากไม่สามารถเรียนต่อได้ โดยเข้ามาเป็นลูกมือที่ร้านของพี่สาว หลังจากนั้นญาติของคุณหยองก็ได้เข้ามาพบ และเห็นว่าพอที่จะทำงานออกอัลบั้มได้ จึงได้ส่งไปบันทึกเสียงตัวอย่างเพลง โดยครูสลาคุณวุฒิซึ่งได้เรียกว่าไปบันทึกเสียงและออกอัลบั้มเป็นค่ายแกรมมี่โกลด์นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าทำเอาตกอกตกใจเมื่อล่าสุดหามไผ่ พงศธรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังเกิดอุบัติเหตุเก้าอี้ไม้ล้มทับนิ้วเท้าแผลใหญ่จนต้องเย็บถึง 5 เข็ม โดยงานนี้ไผ่ พงศธรได้โพสต์ภาพและระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมหลังเข้าโรงพยาบาลว่า จนได้นอคาดแนวสิเกิดนี่แหละ เขาเอิ้นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดอีหลี เก้าอี้ไม้ล้มทับนิ้วเท้า นักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดา เบาๆครับ เย็บไป 5 เข็ม เอ็กซเรย์แล้วกระดูกไม่เป็นอะไร ขอบคุณทีมงานหมอพยาบาล พร้อมกับเจ้าหน้าที่เวรเปร โรงพยาบาลร่วมแพทย์ยโสธรหลายๆเด้อครับ ที่ซอยเบิงแยงดูแล และต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆ บ่ต้องห่วงเด้อครับทุกๆคน ตอนนี้สบายมากๆ กลับบ้านอย่างหายห่วง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนคือเก่าเด้อครับ ช่วงนี้คงต้องพักเตะบอลไปก่อน สู้ๆเด้อครับพี่น้อง #รู้สึกปวดแผล #สู้ๆครับ ท่ามกลางชาวเน็ตและเพื่อนในวงการที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ